ไม่มีใครมีอำนาจดลบันดาลส่งเราไปเกิดในภพไหน ตัณหาความอยากของเราเองเป็นตัวนำพาวิญญาณเราไป พระองค์เรียกความอยากตรงนี้ว่าภวตัณหา ตัณหาในการสร้างภพ หรือเรียกอีกคำว่าภวปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ภวะคือภพ ปฏิลาภาคือการได้ สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก และเมื่อได้ภพย่อมมีชาติ เมล็ดพืชจะเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นต่อไป การเจริญงอกงามเรียกว่าอุปติคือการเกิด เป็นเครื่องผูกอีกเหมือนกัน พระองค์จึงเรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติคือการเกิด ปฏิลาภาคือการได้ สัญโยชนานิแปลว่าเครื่องผูก การเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ได้ภพแล้วก็ได้ชาติ สัตว์จะยึดติดในความเป็นภพ นี้ภพของฉัน ฉันเป็นมนุษย์ ฉันเป็นเดรัจฉาน ฉันเป็นเทวดา ฉันได้บังเกิดขึ้นมาเป็นเทวดาแล้ว ได้บังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว สัตว์จะยึดติด พระองค์จึงเรียกว่าสัตตานัง สัตตะ สัตตา สัตโต ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ แปลว่าผู้ยึดติดนะ ดังนั้นพวกเราทุกคนเป็นสัตว์นะ ผู้ยึดติด ยึดติดอะไร ยึดติดขันธ์ห้า ยึดติดว่ารูปเป็นตน ตนเป็นรูป รูปมีในตน ตนมีในรูป ยึดติดว่าเวทนาเป็นตน ตนเป็นเวทนา เวทนามีในตน ตนมีในเวทนา เวทนามีสามอาการคือสุขทุกข์เฉยๆ เวลาเราสุขขึ้นมาเราก็บอกว่าฉันสุขใช่ไหม เวลาเราทุกข์เราก็บอกฉันทุกข์ เห็นไหม มีสุขเป็นเราไหมล่ะ นี่แหละ สุขมีในเรา เรามีในสุข ฉันสุขนะ ฉันมีความสุข นี่ความสุขของฉัน นี่ความทุกข์ของฉัน ไม่งั้นคนไม่ไปฆ่าตัวตายหรอก เพราะคิดว่าฉันทุกข์ไง ใช่ไหม ก็เลยฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างนะ นี่แหละ เรายึดความจำได้หมายรู้ว่าเป็นของเรา พอเราจำอะไรไม่ได้ อุ๊ย ฉันเป็นอัลไซเมอร์แล้วล่ะ ใช่ไหม เราก็บ่นกับตัวเราเอง จริงๆ จำอะไรไม่ได้ก็ดีอะโยม สบายดีนะ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมาก อย่าไปกังวล ลืมอะไรก็ลืมได้ อย่าลืมลมหายใจ เข้าใจไหม พระองค์ให้เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลมหายใจของเรา กายคตาสติ อย่าลืม เอาจิตตั้งไว้ในกายนะ สำคัญมาก นี่คือความสำคัญผิดในความเป็นตนมีห้าตัว จนกระทั่งถึงวิญญาณ เราสำคัญว่าวิญญาณเป็นตน ตนเป็นวิญญาณ วิญญาณมีในตน ตนมีในวิญญาณ